ครบรอบ 109 ปีไททานิก เรือที่ไม่มีวันจมจากความทรงจำของทุกคน ย้อนกลับไปวันที่ 15 เมษายน เมื่อ 109 ปีก่อน ได้เกิดโศกนาฏกรรมทางทะเล ที่ใครต่อใครต่างต้องเคยได้ยินเหตุการณ์นี้ นั่นก็คือการล่มของเรือไททานิก เรือเดินสมุทรขนาดยักษ์ที่ผู้คนต่างนิยามว่านี่เป็นเรือที่จะไม่มีวันจม ได้จมลงสู่ก้นทะเลลึก ดับความโอหังของมนุษย์ในสมัยนั้น ความประมาทจากคนไม่กี่คนนำมาสู่การสูญเสียของคนอีกนับพัน เรือไททานิกเริ่มออกเดินทางจากเมืองเซาท์แฮมป์ตันประเทศอังกฤษ ในวันที่ 10 เมษายน คศ 1912 ซึ่งควบคุมโดยกัปตันเอ็ดเวิร์ด เจ สมิธ เพื่อเดินทางไปยังนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ มีผู้ร่วมเดินทางทั้งหมด 2,208 คน แบ่งเป็นลูกเรือ 891 คน ผู้โดยสารชั้น 3 708 คน ผู้โดยสารชั้น 2 285 คน และผู้โดยสารชั้น 1 324 คน โดยผู้โดยสารแทบจะทั้งหมดล้วนเป็นผู้มีฐานะ และอยากสัมผัสความยิ่งใหญ่นี้ดูสักครั้ง รวมถึงผู้อพยพที่ต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ งบประมาณในการสร้างไททานิกนั้น หากตีความค่าเงินปัจจุบัน จะอยู่ที่ประมาณ 400 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 12,000 ล้านบาท ภายในของเรือไททานิกถูกออกแบบให้มีความสะดวกสบาย และความหรูหรา เพื่อยกระดับคุณภาพประทับใจอย่างถึงที่สุด โดยบนเรือมียิมเนเซียม สระว่ายน้ำ ห้องสมุด ภัตตาคารระดับหรู และห้องพักจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีโทรเลขไร้สาย จัดเตรียมไว้เพื่อความสะดวกของผู้โดยสาร เรียกได้ว่าสะดวกครบครัน และแทบจะครอบคลุมทุกความต้องการทั้งหมดของคนในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยที่ก้าวหน้า เช่น ห้องกั้นน้ำและประตูกันน้ำที่ทำงานโดยรีโมทคอนโทรลอีกด้วย หลังจากเดินทางออกจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อวันที่ 10 เมษายน คศ 1912 ไททานิกได้แวะที่เซอร์บูในฝรั่งเศส และควีนทาวน์ก่อนจะมุ่งหน้าสู่นครนิวยอร์ก ก่อนที่เรือสำราญลำนี้จะล่องไปในทะเลจนชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็ง เมื่อวันที่ 14 เมษายน คศ 1912 ตอน 5 ทุ่ม 40 นาที และจมทั้งลำตอนตี 2:20 นาที จนมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 1,514 ศพ โดยก่อนหน้าเรือไททานิกจะชนกับภูเขาน้ำแข็งในทะเลสาบแอตแลนติกเหนือนั้น ลูกเรือในห้องวิทยุได้รับคำเตือนจากเรือลำอื่น ๆ ที่อยู่ในเส้นทางเดียวกัน ถึงภูเขาน้ำแข็งยักษ์ ในเส้นทางที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปหลายครั้ง แต่ดูเหมือนว่าพนักงานห้องวิทยุจะยุ่งอยู่กับการส่งโทรเลขถึงแผ่นดินใหญ่ให้ผู้โดยสาร และคิดว่าเป็นหน้าที่ของต้นเรือในการดูแลเรื่องเส้นทาง จึงได้ละเลยถึงเรื่องนี้ และถึงแม้จะได้รับคำเตือนถึงภูเขาน้ำแข็งที่อยู่รอบเส้นทางการเดินเรือ แต่กัปตันเอ็ดเวิร์ด สมิธก็ไม่ได้ให้ความสนใจและตื่นตระหนกแต่อย่างใด เพราะเขามั่นใจว่าเรือลำนี้ไม่มีวันจม แต่สิ่งที่เขาสนใจคือการสร้างสถิติโลก โดยเขาต้องการสร้างสถิติการเดินเรือที่เร็วที่สุดในโลก และไททานิกจะต้องไปถึงนิวยอร์กได้เร็วกว่าที่คาดและสร้างสถิติใหม่เท่านั้น ซึ่งนั่นเป็นความประมาทที่ไม่น่าให้อภัยอย่างยิ่ง พอรู้ตัวก็สายไปเสียแล้ว ไททานิกที่แล่นมาด้วยความเร็ว 21 นอต พุ่งเข้าแฉลบกับภูเขาน้ำแข็งด้านหน้า และถึงแม้ว่าจะได้ทำการดับเครื่องแล้ว แต่ก็ไม่สามารถหักหัวเรือหลบได้ทัน จึงถูกชนด้านกราบขวาเรือ ทำให้ใต้ท้องเครื่องได้รับความเสียหาย จนแผ่นลำเรือไททานิกงอเข้าไปในตัวเรือหลายจุดบนฝั่งกราบขวา และทำให้ห้องกั้นน้ำ 5 ใน 16 ห้องถูกเปิดออก น้ำเริ่มทะลักเข้าตัวเรือ ผู้โดยสารส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติ หรือแรงจากการชนกับภูเขาน้ำแข็ง หลายคนยังคงเต้นรำเล่นไพ่ บางคนก็นอนหลับอยู่ในห้องพัก แต่ผู้โดยสารส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกตื่นตระหนก เพราะไม่เชื่อว่าเรือขนาดใหญ่ลำนี้จะจมได้ ดังที่มีคำโฆษณาเชิญชวนบอกไว้ จึงยังคงทำกิจกรรมต่างๆต่อไปอย่างใจเย็น จนกระทั่งเรือค่อยๆอับปางลง กัปตันจึงรีบอพยพผู้โดยสาร เจ้าหน้าที่จากไททานิกพยายามส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปยังเรือเดอะแคลิฟอร์เนียนซึ่งอยู่ใกล้เคียง แต่ด้วยปัญหาจากการขัดข้องทางการสื่อสารที่ล่าช้าเกินไป จึงทำให้ไม่สามารถไปช่วยได้ทันเวลา และในที่สุดเวลาประมาณ 02:20 น.ของวันที่ 15 เมษายน 1912 ไททานิกก็ได้แตกออกเป็นสองส่วน และจมลงสู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติก ผู้โดยสารจำนวนมากต่างเกาะซากเรือ และสวมชูชีพลอยคออยู่ในทะเล แต่สุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตจากภาวะตัวเย็น เนื่องจากน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกเย็นจัด จนเป็นน้ำแข็ง ส่วนผู้รอดชีวิต 710 คน ถูกช่วยเหลือขึ้นเรือ RMS Carpathia ได้เดินทางมาถึงและช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่เหลือ โดยปกติตามหลักแล้ว เรือไททานิกมีความยาวถึง 268 เมตร กว้าง 28 เมตร และหนักกว่า 45,000 ตัน และสามารถเดินทางด้วยความเร็วประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสามารถจุผู้โดยสารได้ถึง 2,435 คน และลูกเรืออีก 892 คน รวมผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด 3,327 คน ซึ่งการบรรทุกผู้โดยสารในครั้งนี้ไม่ได้เกินจากที่กำหนดไว้เลย แต่เนื่องจากเรือชูชีพถูกมองว่าไม่ค่อยจำเป็น เพราะคิดว่าเรือลำนี้จะไม่มีวันจม จึงเตรียมไว้สำหรับผู้โดยสาร 1,178 คนเท่านั้น ทำให้เมื่อเกิดเหตุจึงมีผู้โดยสารที่ไม่สามารถหนีขึ้นเรือได้ อีกทั้งเจ้าหน้าที่บนเรือก็ไม่ได้มีการฝึกรับมืออย่างจริงจัง จึงส่งผลให้เกิดเรื่องเศร้าสลดนี้ขึ้นนั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งที่มาจาก Timeless History Post Today Teen.m Thai หญิงปุ๊ก .com ภาพและแหล่งข่าว ติดหูค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ